สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเก้า ประเภทละครโทรทัศน์ สาขาบทละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมในปีนี้ได้แก่ คุณยิ่งยศปัญญาและปารดากันตพัฒนกุลครับ นี่คือทีมเขียนบทลายกิรีจากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ครับ โอ้โห เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าสนุกมากนะครับ
ยินดีด้วย
แล้วก็มีความซับซ้อนให้ติดตามได้ทุกตอนเลยจริง
ค่ะ
ๆ นะ
ค่ะลายกินรีนะคะ
ใช่ครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะยินดีด้วยนะคะเชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีครับเอ่อขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับ ผมไม่ได้เขียนบทหรือเกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะครับ เป็นนักแสดงในเรื่องลายกินรีนะครับ ก็ขอเป็นตัวแทนครับในการขอบคุณคมชัดลึกนะครับสำหรับรางวัลบทละครยอดเยี่ยมนะครับ ในฐานะนักแสดงคนหนึ่งครับ ผมมีความเชื่อมาตลอดครับว่าบทคือกระดูกสันหลังของละคร หรือภาพยนตร์หรือซีรีส์สักเรื่องหนึ่ง ถ้าบทดีทุกคนทุกฝ่ายรวมถึงนักแสดงจะทำงานได้อย่างง่ายมาก และหม่อมน้อยครับ ครูของผมบอกเสมอว่าบททุกตัวอักษร ทุกคำทุกประโยค ผู้เขียนบทกลั่นกรองออกมาแล้วถ้างั้นเลยอยากจะฝากถึงนักแสดงทุกคนครับว่าเราต้องเคารพบทที่คนเขียนบทเขียน เพื่อให้ตัวละครแล้วก็เรื่องราวทุกอย่างสมบูรณ์ที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะโอ้แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะถ้าบทดีทุกๆฝ่ายก็จะดีไปด้วยนะคะ
โอ้โห สุดยอดครับ